เดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันก่อน ก่อนคือคือคู่มือบอกให้เราเอา บี หนึ่ง
อืม
แผงสี่ กับแผงห้า
โอเคมาเลย
เราต้องต้องเอาแผงแผงห้าออกมามาต้องตัดเดชึบห้าไหนไม่คมเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนอันใหม่ อึบ
ตัดยังไงนะจำได้ไหมนะ
อึบอึบ ไม่ได้ ไม่ได้หรอกจำได้อยู่นิดหน่อย
ถ้าเราตัดจริง
หน่อยอึบอืม <laughs> ลองทำ
ไม่ยาวไป พ่อทำให้พ่อสอนพ่อสอนมา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำกันดั้มจิ๋ว เรามาดูคู่มือกันก่อนดีกว่า
มีทั้งหมดกี่แผงเอ่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า เจ็ดหรือเก้า
เฮ้ย เจ็ดเปล่า
จะขอโทษค่ะขอโทษขอโทษเจ็ด นับผิดนับผิดนับผิด
ทำไมถึงเลือกตัวนี้มีต้องหลายตัว
เพราะว่ามันสวยดี
อ้าวโอเคงั้นตัดเอาแผงออกมา
มาดูกันดีกว่าว่ามันสรุปมันมีกี่แผง
ได้
หากันมีเจอแล้วกันไกล อืม แต่แค่รู้แค่นี้ก็น่าจะพอดึงได้โอเคได้ เอาเฮ้ย
ตัดให้หมดเลย
อันนี้นะ เออ คู่มือหล่นเก็บไปหน่อยสิ
ได้ไง อ่ะ ดึงได้ยัง
อันนึง อีกครึ่งเดียวเท่านั้นเอง อือ อือ แกเกือบหมดแล้ว อีกไม่กี่วิก็คงเสร็จอ่าได้ น่าจะจะเอาออกมาได้แฮะ หนึ่ง รวมไหม
สอง
สอง สามสี่
ชูสีอันอันที่สามมาเลย
ต้องนับสีทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ไม่ไม่ดูแล้วดูสีน่าจะสวยอยู่นะวางไว้ก่อนแต่มันจะหลุดนะ โอเค
อืมไม่
สีสวยไหม
เรามาดูกันก่อนว่ามีกี่สี
อ่า
สอง
โอ้ยไม่ทันแตะเลยหลุดออกมาแล้ว
อืม อืมอืม อืม
โอเค
นี่อยู่สี่สีฮะ
โอเคอ้าว แผงมันเป็นอะไรมาพ่อดูสิล่ะอันนี้ นี่ยขอดูแผงนี้เลยเนี่ย
ไหน
เนี่ยแผงหลัง อันนี้ยังไม่ต้องแกะก็ได้เพราะว่าอันนี้เป็นแผงที่เป็นตัว เอ่อตัวแท่นตัวแท่นเอาไว้ลอย
ตกแต่ง
ก็ในนี้มีเป็นสติ๊กเกอร์กับ เชิญนะครับเปิดเล่มคู่มือเลย
โอเค เดี๋ยวเขาเปิดเจน่าแทน อันดับแรกอืมเขาบอกให้ทำอะไรดีนะ อืม ดูภาษากันไปดูภาษาญี่ปุ่นไม่ออก อืม เดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันก่อน ก่อนคือคือคู่มือบอกให้เราเอา บี หนึ่ง
อืม
แผงสี่ กับแผงห้า
โอเคมาเลย
เราต้องต้องเอาแผงแผงห้าออกมามาต้องตัดเอชิปห้าไหนไม่คมเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนอันใหม่ อึบ
ตัดยังไงนะได้ไหมน่ะ
อึบอึบ ไม่ได้ ไม่ได้หรอกจำได้อยู่นิดหน่อย
ถ้าเอาตัด
หน่อยอึบอืม <laughs> ลองทำ
ไม่ยาวไป พ่อทำให้พ่อสอนพ่อสอนมา
หลัง ก่อน
ใช
ใส่
่
นี่ ลงไป เออ
<laughs>
ต้องประกอบทางนี้อ้าไม่
ใช่ที่ไหนโลนี่เขาให้เอาอันนี้อยู่ตรงกลางอันนี้อยู่ข้างนอก บี หนึ่ง ขีดสี่ข้างนอกแล้วก็อันนี้ ไม่ได้ประกอบนานลืมแล้วนี่ไง ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เอาอันนู้นมาเดี๋ยวนี่
แล้วก็มางั้นหนูขอลองประกอบชิ้นนี้หน่อย
อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวมาต้องเธออยู่แล้วล่ะ
หนึ่งนะ
เอาไงเธอยังไง
แป๊บนึงขอเปลี่ยนเอาทางหัวอึ๊บ อึ๊บ
ใจเย็น
ค่ะจะพยายาม
เออดูล็อกมันให้ตรงเลยไม่ตรงล็อกแล้ว
แป๊บนึงหนูรู้
ไหนอ่ะขอดูหน่อยก็ตรงมันมันตรงล็อกหรือเปล่าเหรอ
ไม่ตรงค่ะ
เออเดี๋ยวให้ตรง
อืม ดูอย่า นี่หนูคิดว่าหนูตรงล็อกแล้วนะ
ไม่แต่พอดีของมันกระจอกเลยไงเพราะมันเป็นของจีน มันก็จะมีโอกาสไม่ตรงทำไมพ่อถึงตั้งชื่อว่าน้าฟันกัดรู้ไหม
อ้าว ไม่
เพราะมันไม่ตรงไงพ่อก็เลยต้องตั้งชื่อตัวเองว่าเป็นน้าฟันกัดเพราะว่า
กัดฟันเหรอ
บางทีมันไม่เข้ามันก็ต้องกัดเงี้ยงาม
<laughs>
แต่นี้มันเข้าอยู่เดี๋ยวเนี่ย
แต่เป็นน้าใช่ไหม
ใช่
แน่ใจเนี่ยว่าตัวเองเป็นน้า
อ่า ข้างล่างไม่เข้า
<laughs> พ่อไม่ใช่น้องของแม่เขานะ
อ่า ก็
นับ จะได้ดู จะ
เฮ้ยไม่เข้าจริงด้วย นี่ฮะปัญหาของการซื้อของเล่นจีนนะฮะก็จะประมาณนี้นะ
ไอ้รู้เหรอ
อ่านี่ก็จะไม่เข้าที่ ฮะ
ไอ้จอดด้วยเหรอ
ไลฟ์สิ
โอเค ค่อยๆฝึกใส่ไปก่อน
ไม่เพราะว่าของที่ซื้อมาให้นานาวันนี้ไม่เหมือนคราวที่แล้วตรงที่ใครแล้วเป็นของแท้แต่ญี่ปุ่นนะครับเป็นบันไดแท้มันก็
แปลว่ามันแพงใช่ไหม
ใช่แล้วมันก็จะเข้าง่ายพอนี้เป็นของจีนมันก็ เออ
ต้องกัด
สมชื่อน้าฟันกัดแล้วสวยแล้ว คือไม่เข้าจริงว่ะนานา นานาไปไปดูอันต่อไปเลยอันไหนเนี่ยเนี่ยหามา
อืมได้เอาค่ะ
บี สอง
สองปีสอง
ขีดอะไร
บีสอง บีสองขีดยี่สิบ
อ่
อืมอันนี้แหละ บี สองหายี่สิบก็พอแล้วตอนเนี้ย เนี่ยยี่สิบกับ ต้องใช้ยี่สิบสิบแล้วก็ยี่สิบ
โอ้โห
ยี่สิบสิบเก้า
สุดยอดเลยวะ โอ้
สอง
เกือบต้องใช้น้าฟันกัดแล้วฮะแต่ว่าโชคดีว่าสำเร็จแล้วมา
ถ้าตรงสองอันนี้ สองอันนี้
มาเลย
ตามจะ เอาสองอันนี้ก่อนเอาสองอันนี้ออกให้หน่อย
พอลอง อ๋อตัดเด้
ตัดไม่เป็นอ่ะ
นี่ไงเอามา มือมามือขวา
นะ มือขวา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแงบเยอะหรอกมือแงบ ขอให้ถ้าเข้าไปตรงที่อ่ะมันก็จะตัดได้พอดี อ่ะกด เห็นไหม มันไม่เกี่ยวกับแรงเยอะแรงน้อยหรอกมันอยู่ว่าตรงที่มันหรือเปล่า แต่ก็ต้องลองไปต้องกดที่ยังไม่ถึงที่นี่ตัด เออเห็นไหมออกไหมล่ะ
ไหนเดี๋ยวลองดูก่อนสิ
อะไรอ่ะ
แล้ว
นี่อันนี้นี่ตรงนี้
เราจะรู้ได้ไงว่าที่ไหนเป็นที่ไหน
นี่ไงตรงรอยต่อนี่ไงเออนั่นแหละไป เออก็จริงๆเพราะเป็นนานานะครับจริงๆก็ใช้เป็นการตัดสองคลิปแบบที่เราเคยทำสมัยก่อนก็คือว่า ตัดให้ห่างนิดนึงแล้วเราก็มาเก็บเศษนะครับ
งั้นหนูตัดอันอื่นได้ไหมคะ
โอเค นี่ค่ะ ข้อกูจะตัดเสียสิหนูไม่ต้องรีบตัดหนูดูข้อต่อให้ดี มีข้อต่อเห็นไหม
ค่ะแล้วนึงขอขอใช้อันนี้ก่อน
นิดเดียว นี่อันนี้ก็เราจะเอาสิบเก้ากับยี่สิบนี่ไง
อันนี้ใช่ไหม
เอออันนี้
เอ
เออ
เออมันจะมันออกใช่ไหมไม่ต้อง
ออกดิเออผิดแล้วเอาทำดีๆ เอาให้มันเข้าเออเออ
ต้องแบบนี้ เอ๊ะ
เป็นไกลหงายแล้วลูก นี่คว่ำนะครับคือการใช้ครับเราใช้แนวที่เป็นป้านแบบตรงๆเนี่ยแหละครับในการ
บ้านเหรอ
แต่แป้นตรงๆแล้วกันไม่รู้เรียกอะไรดี ปอดกดเออ นี่ออกแล้ว ชึ่งอ้าววางก่อนวางก่อนเอาเหลาก่อน หาอันดับถัดไปมารอก่อนแต่เดี๋ยวพ่อตัดให้
มี เบอร์ยี่สิบไปแล้วใช่ไหม
ใช่อันนี้ตัว
สิบเก้าอ่ะ
J ใช่ไหม มันขึ้นยังไงวะ นี้ถูก
สิบเก้า
ตัวนี้หน้าตาอย่างนี้
เก้าสิบ เอ หนึ่งสิบหก เอ หา เอ หนึ่งก่อน เอ หนึ่ง เอ สองอันนี้มัน เอ สอง ลองหา เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เท่าไหร่ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ หนึ่งเท่าไหร่ เอ หนึ่งเบอร์สิบหก อืมอันนี้
ใจเย็นๆนะครับรีบนะครับ
ไม่รีบอยู่แล้วนะต้องปานีต
ตรงหูสีน้ำเงิน วะ
ผมกำลังทำหาเบอร์สิบหกอยู่แต่หนูหาไม่เจอ ทำไมมีเบอร์สิบเจ็ดต้องสองอันเนี่ย
เดอร์
นี่ สำหรับวันนี้น่าจะต้องใช้คนที่สายตาหลักแหลมนะเพราะว่าสีสีเพื่อที่จะดูเลขมันค่อนข้างจาง
เฮ้ยพ่อรอรอพ่อก่อนดีกว่าลูก
แบบนี้ใช่ไหม
รอพ่อก่อนดีกว่า
ขอลองดูหน่อยใช่ไหม ออกแล้ว
เออ
หรือเปล่านี่
พ่อดีกว่าพ่อดีกว่าพ่อหน่อยพ่อหน่อยเดี๋ยวตัดผิดเดี๋ยวไปตัดเขามันเข้า จบเลยนะ
น้อยตอนตอนนี้ตอนนี้หนูทำถูกนะ
ก่อนได้ไหมล่ะ
ได้ องค์ประกอบยากใช่ไหม
อืม
เจ๊
เอ๊ะ
อาชา
อ๋อนี่
แวบไปแปะแอะ
จีนจริงเป่งเลย
ก็มาจากจีนก็ต้องจีนใช่ไหม
ใช่ เออ ก็ประมาณนี้นะครับการต่อประกอบกันดั้มของพ่อลูกนะครับเดี๋ยวคงน่าจะช่วยนานาประกอบไปจนเสร็จก่อนแล้วก็
จะมามาอีกรอบ
อ่าก็จะมารีวิวตอนที่มันเสร็จแล้วให้ดูว่ามัน
ประกอบยากแค่ไหน
มันอาจจะสวยสมใจที่นานาคิดไหมหรือว่าพอออกมาแล้วด้วยความจีนของมันเนี่ยมันอาจจะ
ขี้เหร่ไหม
บรมห่วยขนาดไหนนะฮะนะแต่ว่าก็ซื้อมาไม่แพงก่อนนะฮะเรื่องที่หนึ่ง นะฮะก็
อย่าลงทุนเยอะ
เดี๋ยวลอง เออก็ไปลองดูได้เพราะว่าอาจจะเป็นต้องใช้ฟันกัดจะได้ไม่เสียดายใช่ไหม
อาจจะฟันอาจแตกได
เอ้้ยพลาสติกแค่นี้เองจะแตกได้ไง
<laughs>
เฮ้
อ่า
เป็นไงบ้างครับคุณยนต์
อืมอาจจะออกมาเป็นแบบ อืม หรืออาจจะรู้สึกแย่หน่อยเป็นพญาครุฑแตกไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ที่นานาพูดถึงพญาครุฑเป็นเพราะว่านานาเธอเป็นสายพญานาคนะฮะเธอก็เลยจะไม่ชอบสิ่งที่มีปีกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ เออเทียบกับสีแล้วเป็นไงบ้างชอบไหมสีสัน
ก็สวยนะ
อ่าขอดูหน่อยเนี่ยประกอบหัวยัง
แต่ตอนนี้การผีผีหัวขาดแล้วอ่ะ
ใส่หัวยัง
หัวหลุด หัวหลุด
ไหนเปล่า
ไปละ
เขาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆติดงอนกันแล้วกัน
หงอนเขาเป็นไก่ดีวะ
เราจะให้เรียกว่าไงอะ
เออเขาเรียกเขาวะ
ปีกปีกบนหัวเหรอ
ใส่ตรงนั้นลูกตรงผมนี่อ่ะ เอ๊เรียบร้อยยกโชว์หน่อยเรียบร้อยสวยงามครับ เอ่อนี่มุมของลูกสาวนะครับเราไปว่ากันเรื่องของความสวยนี่ก็ โอเคอยู่นะครับปีกเปิดสมรักถูกครับ เทียบกับราคาสองร้อยเหลือยังไม่ได้ตัดเส้นอีกเล็กน้อยนะครับ
จะหรือไม่ก็ใช้ยังไม่ได้ใช้สิ่งนี้
แล้วก็ยังไม่ได้ทำฐานด้วยนะครับทำฐานก่อนก็จะดู ขอบคุณค่ะ ก็มุมของคุณพ่อก็ต้องบอกว่ามัน ก็สวยงามนะ แล้วก็ดูแพงกว่าราคา อืม สองร้อย ที่ซื้อมาจริงๆมันสองร้อย
คุ้มไหม
สองร้อยมีทอนก็คุ้มแหละ แต่ว่า พอโทษทีลืมขอยืมใหม่ <laughs> แต่ว่ามัน คือมันเป็นงานจีนอ่ะ มันก็พยายามจะมีลูกเล่นนะ พยายามจะสวยนะ พยายามจะแยกชิ้นงานสี แต่ว่าเนี่ยดูเดี๋ยว เนื้อตัวของพลาสติกมันจะไม่เนียนนะครับ มันจะมีรอยอยู่ตลอดเวลา แล้วก็รวมถึงการประกอบก็จะไม่เข้าที่นะครับ แล้วเราก็ได้กลับมาเป็นน้าฟันกัดอีกครั้งนะฮะ ต้องกัดต้องขบช่วยบ้างพอสมควร แต่ว่าคือถ้าถามว่าเทียบกับสองร้อยสวยครับ คุ้มครับ แต่ถ้าถามว่าเฮ้ย ถ้าใครอยากจะเก็บสะสมจริงๆ อาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นตัวที่สวยกว่านี้ หรืออาจจะต้องซื้อของแท้ ผมไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะ เดี๋ยวผมไปไปลองหาดู แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะหลายร้อยนะ ถ้ามีมีฟอร์มได้ขนาดนี้นะครับ เพราะมันเป็นกันดั้มวิงตัว บี บี นะครับ ขอบคุณครับ